กุ้งอบวุ้นเส้นนะครับ ที่เห็นในหม้อตอนนี้ก็มีหอมหัวใหญ่นะครับเห็ดออรินจิขิงแล้วก็กระเทียมครับ แล้วก็ใส่น้ำมันงาลงไปนะครับ ผัดให้มีกลิ่นหอมสักหน่อยนะครับ ใส่กุ้งลงไปนะครับ และก็ปิดฝาครับ นำวุ้นเส้นมาใส่น้ำซอสที่เราเตรียมไว้นะครับ แล้วก็เปิดฝาครับ เอาวุ้นเส้นมาใส่ในหม้อเลยนะครับ แล้วก็ปิดฝาครับ เปิดฝาครับ คลุกกุ้งกับวุ้นเส้นให้เข้ากันหน่อยนะครับ แล้วก็ปิดฝาครับ เปิดฝาครับ แล้วก็จัดเรียงหน้าตากุ้งอบวุ้นเส้นให้น่ารับประทานนะครับ แล้วก็ใส่ขึ้นช่ายนะครับ โรยพริกไทยนิดหน่อยครับ ตบท้ายด้วยเหล้าจีนนะครับ ปิดฝาอบให้กลิ่นหอมสัก10 วินะครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ กุ้งอบวุ้นเส้นนะครับ